ย่าเข้าไปให้ไว
แม็กซ์นายเห็นไหมนะ
เออเห็นแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
เออก็แค่เบเบนะ
เฮ้ย ไป ย่า เข้าไป
โอ้โหอย่างเทพอ่ะ
ดูนั่นดิเจ้าหมูอ้วนหลุดออกมา
รีบตาม Rooster เถอะ
มาไม่ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นอ่ะฉันจัดการได้ นี่นายหมูกลับเข้าเล้าเดี๋ยวนี้เลยเร็วดิ
เออ อย่างนั้นเลยเพื่อน ดันใต้พุงสิ
เข้าเล้า
มันเริ่มจะขยับแล้วนะ
เลิกกินแล้วสนใจกันบ้างดิ โอ้โห
เอออ่ะฮะเหยียบหน้าเลยเฮ้ยขึ้นหลังมึงไส้เลยเออแม็กซ์ Rooster ใช้วิธีงับเบาๆให้วัวเดิน
จริงเหรอ ฟังดูป่าเถื่อนนะแต่ได้เลยคุณหมูวอนเองนะ
หุย
เออ
เฮ้ยแม็กซ์นายโอเคไหม
สบาย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องห่วงฉันสบายดี
นายทำแกะหลุดไปทั้งฝูง
จริงดิ
เฮ้ย กลับเข้าคอกไปให้ไว เดี๋ยวก่อนนะแล้วคอตตอนไปไหนเนี่ย
อ๋อเห็นวิ่งเข้าไปในป่าเนี่ย
โอ้โห แก
จ๋า
ต้องไปกับฉัน
ไปไหนเราจะไปไหนกันเหรอ
ไปตามเจ้าคอตตอนกลับมาไง
โอ้เจ๋งเลยไปกันดึก
โอ้
ดุกนั่งลง
ครับ
งานนี้ไปแค่แกกับฉัน
งานเข้าเลย
มาเร็ว
เออ <laughs> เจริญละ
โชคดีนะ
คอตตัน นายอยู่ไหน เร็วสิไอหมาขาสั้น
สีแก
โดดเหมือนม้าน่ะ กลิ่นเริ่มแรงขึ้นใกล้เจอคอตตันแล้ว
จริงปะเนี่ย เออไหวได้แค่นี้เอง แค่นี้เองแค่นี้เอง Rooster คือนายลุยไปเลยดีกว่าไม่ต้องรอนะ
อืม อย่าบอกนะว่ายอมแพ้นะ
เปล่าแต่
ตามมาเร็ว คอตตัน ลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
แอปเปิลต้นนี้ลูกดกมาก
เอาละงั้นไม่ต้องกลัว
บ้าแล้ว
เจ้าแม็กซ์มันจะลงไปช่วยนายเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวใครบอก
ต้นไม้ต้นนั้นน่ะรับน้ำหนักฉันไม่ไหวแกต้องลงไปช่วย
อ่าฉันทำไม่ได้หรอก
ได้อยู่แล้วคิดซะว่าเป็นเอ่อเกมไล่เก็บของอะไป ไปเก็บแกะมา
ไม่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 เหวมันลึกเกินไปอ่ะแล้วฉันก็ ไม่กล้าพอ
แม็กซ์นี่คือเคล็ดลับนะก้าวแรกของการเอาชนะความกลัวคือเก๊กท่าเหมือนว่าเราไม่กลัว
เออ
ไหน นายกลัวหรือเปล่า
ไม่
นายกลัวหรือเปล่า
ไม่ ไม่กลัวอยู่แล้ว
นั่นต้องอย่างนั้นลงไปช่วยคอตตัน ให้ไว
โอเคโอเค เอาไว้ โอ้ย แม่ ฟังนะคอตตันเดินมาหาฉันโอเค
โอเคได้แต่ขาผมติดอยู่
คือคือคือขาเขาติดอะ
ก็ทำให้หายติดซิ
เออ
เกาะไว้
โอเคคอตตันฟังนะ
เร็วเข้า
ว้าว
รีบขึ้นมา
โอเค โอเคเรายังไม่ตาย
ถูกต้องนะครับ
ใช่รอดอ๋อไม่ โอ้ ใช่รอดแล้ว